ค่ะวันนี้ตามติดชีวิตอาจารย์มหาลัย วันนี้มาเป็นวิทยากรนะคะ ห้อง M on A นะคะ M on A ที่สวนป่ารีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศค่ะ คนเยอะมากเลยตื่นเต้นค่ะ มานั่งรอนะคะ นั่งรอ ผู้เข้าอบรมนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะขอบอก ไม่ได้พูดนานแล้ว เพราะว่าพูดอยู่คนเดียว สอนออนไลน์ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้ววันนี้เขาให้เราพูด1 ชั่วโมงครึ่งแล้วจะพอไหมเนี่ย เรายังพูดไม่เก่งอยู่ด้วย เดี๋ยวมาดูนักเรียนของเรากันนะ ไปเลย เรียนแต่ตาใหญ่ ฉันก็เดินไปทั่วเลยนะคะ โอ้ตายลืมปิดกล้อง